เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ มีคำถามเข้ามาในช่องนะฮะถามว่าพี่ครับพี่ครับผมจะลบเกม ลบเซฟเกม Naruto Ninja Storm สี่ ยังไงนะครับ ลบแล้วมันก็ยังเล่นต่อจากที่เดิม ลบไม่ออกสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มจากมาเปิดตัว Steam ก่อนนะครับ มาที่ Setting นะครับ มาที่ซ้ายมนซ้ายซ้ายมือบนข้างบนนะครับ ตรงนี้คำว่า Steam ไปที่ Setting ครับ ไปที่ Cloud นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกตรงคำว่า enable Steam Cloud ตรงนี้มันยังจะติ๊กถูกอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆติ๊กออกก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครติ๊กถูกอยู่ตรงนี้มันจะทำการโหลดเซฟที่มัน backup ไว้ในระบบของเขานะครับ มาเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลบไปยังไงมันก็ยังกลับมาที่เดิมนะครับ ให้ติ๊กออกก่อนทีนึงนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะขอ test เข้าเกมให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ ไปดูว่าในเกมผมมีเซฟอยู่นะ ตอนนี้ผมลงเซฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ อยากให้ดูในโหมด story เนาะ มันจะเห็นชัด อ่า นี่ครับ โหมด story ผมผ่านหมดแล้วนะครับ เพราะว่าลงเซฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลบเซฟกันนะครับ ออกเกมก่อนเนาะ ออกเกมก่อนนะ อ่า วิธีการเข้าไปลบเซฟก็ง่ายๆนะ กดคลิกขวาที่ตัวชื่อเกมของเรานะครับ เลือกไปที่ Manage นะครับ แล้วก็ไปที่ Browse Local File ครับ มันจะได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วให้ทำการขยาย เดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะ ขยายเต็มจอ อ่ะ back กลับไปคำว่า Steam อ่า กับ back กลับไปที่คำว่า Steam นะครับ โฟลเดอร์ Steam แบบนี้ มันจะได้โฟลเดอร์ Steam มานะครับ ให้เรากดคลิกตรงช่อง Search ตรงนี้ ช่อง Search ตรงนี้ พิมพ์ไปว่า Storm สี่ นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ เนี่ย พิมพ์ไปว่า Storm สี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้พอมัน search เสร็จมันจะหา มันจะมีตัวไฟล์เซฟที่อยู่ในเนี้ยนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่เราเล่นเกมไว้ครับ ให้ทำการกดคลิกขวาครับ เลือก Open File Location ครับ นี่ครับ อยู่ด้านล่างหน่อยนะ ดูดีๆนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะได้โฟลเดอร์ที่มีไฟล์เซฟอยู่อย่างนี้ครับ ให้ทำการกดคลิกขวาลบเลยนะครับ อ่า ทีนี้เซฟมันจะหายไปแล้ว ถ้าเกิดใครที่ตอนแรกยังไม่ได้ไปตั้งค่าตรง Steam Cloud ตรงนี้ Setting Cloud ตรงนี้ครับ ติ๊กออกนะ เข้าเกมไปยังไงมันก็จะเป็นเซฟเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะโหลดเซฟให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ผมลบออกไปแล้ว แล้วตั้งค่าติ๊กออกนะครับ เข้าเกมดู มันก็จะเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไปเข้าเกม นี่ครับ มันก็จะถามว่าเกมนารูโตะเนี่ย อ่า มันจะต้องมี save นะ จะสร้างไหมก็สร้างไปครับ อ่าครับ ก็เหมือนตอนเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกข้อตกลงอะไรของเขานะครับ ก็กดอ่านอ่านอ่านไปครับ เลื่อนลงมาให้มันสุด อ่า แล้วก็กด confirm นะครับ แล้วก็ I agree แล้วก็รอเข้าเกมครับ อ่า ตรงนี้ใครมี ดี แอล ซี ก็กดรับรับไปนะครับ รับ ดี แอล ซี แป๊บ อ่า โอเค จากนั้นลองเล่นดูครับ Story Mode นี่ครับ เริ่มใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่หน้า Lead Board Leader Leaderboard ตัวนี้มีอยู่จุดเดียวเนี่ยครับ นี่เลยยังไม่ได้เล่นสักด่านนะครับ โอเคเนาะในการลบ save นะครับสำหรับใครที่อยากลบ save แล้วลองเล่นใหม่นะครับ ใครที่ลง save ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแบบอยากลองเล่นเองเนาะก็ไปลองลบ save แล้วก็ไปลองเล่นดูนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ